สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลัคนาแสนแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบ้านปลัดปุ๊ก ตำบลวังเหนือ อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1โรงเรียนวัดบ้านปลัดปุ๊ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 151 คน มีบุคลากร 19 คน โรงเรียนบ้านปลัดปุ๊กได้มีคนพิการ มาทำงานในหน่วยงาน 1 คน คือนายสมจิตมณีศรี มาในตำแหน่ง นักการภารโรง ภารกิจหลักของนักการภารโรง 1. ปิดเปิดประตูหน้าโรงเรียน ปิดเปิดแล้วก็ปิดเปิดห้องเรียนตามอาคารต่างๆ ทำความสะอาด ตัดหญ้า ซ่อมแซม ประปา ซ่อมแซม ห้องเรียนที่ชำรุด แนวทางในการพัฒนา คนพิการ ทางโรงเรียนวัดบ้านปลัดปุ๊กส่งเสริมให้มีการอบรมตามหน่วยงานต่างๆ ที่ได้จัดอบรมส่งเสริมด้านไม่ว่าด้านอาชีพ ด้านการออม ด้านการเสริมสร้าง ความรู้ในด้านต่างๆ ทางโรงเรียนก็ได้ส่งไปทุกครั้ง แล้วก็ ให้ไปช่วยงานในแต่ละหมู่ ทำงานกับชุมชนในแต่ละหมู่ในเขตบริการ เขตบริการโรงเรียนวัดบ้านปลัดปุ๊กมี7หมู่บ้าน ทางโรงเรียนก็ได้ให้ นักการไปช่วยในทุกงาน ไม่ว่างานบวชงานแต่งงานตามประเพณีต่างๆ แล้วส่วนล่าสุดก็ให้เข้าร่วมโครงการล้อมรัก ซึ่งเป็นโครงการเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วเพื่อให้ได้มีความรู้ถึงโทษยาเสพติดและรู้จักการป้องกันไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ส่วน ก่อนที่โรงเรียนจะมีนักการภารโรง ก็ทำให้โรงเรียนมีความลำบาก มีความ ครูก็จะต้อง อดทนทำงานต้องมาโรงเรียนแต่เช้า มาเข้าเวรมาทุกอย่างต้องทำเองทำความสะอาด หลังเลิกเรียน แล้วก็มาโรงเรียนก็ต้องพาเด็กทำ ตัดหญ้าตัดอะไร แล้วก็ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ ครูก็ต้องมาเข้าเวร ตอนกลางคืนครูผู้ชายก็มาเข้าเวรหลังจากที่ได้นักการมา ทำให้โรงเรียนดีขึ้นสะอาดขึ้น แล้วก็เพราะว่า นักการภารโรงมากินนอนอยู่โรงเรียน อาหารอะไรโรงเรียนก็รับผิดชอบ ทั้งหมด แล้วก็นอนอยู่โรงเรียนก็จะมีความปลอดภัยขึ้นเสาร์อาทิตย์ก็จะดูแล เยาวชน กลุ่มเยาวชนมาใช้สนามที่โรงเรียน โรงเรียนก็ได้รับคำชมจากผู้ที่มาติดต่อราชการผู้ปกครองที่มารับบุตรหลาน บอกว่าตั้งแต่มีภารโรงมาโรงเรียนก็สะอาดขึ้นมีน่าอยู่น่าเรียน ก็ถือว่าเป็น สร้างคุณค่าให้โรงเรียนสร้างมุมมองที่ดีให้กับ คนที่ดีให้กับ คนที่มาติดต่อแล้วก็ผู้ปกครองเป็นอย่างมากที่ได้มีภารโรงได้และโรงเรียนก็ภูมิใจ ที่ได้มีส่วนร่วมในการให้คนพิการมีงานทำ สร้างคุณค่าให้กับคนพิการ ได้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคม ร่วมกับชุมชนอย่างมีความสุข ก็ขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ ได้ จัดบุคลากรในโครงการให้คนพิการมีงานทำมาในหน่วยงานของเรา ก็ขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผม ผมชื่อนายสมจิตมณีศรี พิการทางการเคลื่อนไหว ตำแหน่งนักการภารโรงครับผม ก่อนจ้างงานชีวิตเป็นยังไงบ้าง ก่อนจ้างงานชีวิตผมก็จะรับจ้างทั่วไป อาทิเช่น รับจ้างตัดหญ้า รับจ้างขุดมัน รับจ้างตัดอ้อย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้ามีคนมาจ้างครับผม หลังได้การหลังได้งานชีวิตดีขึ้นด้านใดบ้าง ชีวิตของผม เรื่องงานดีขึ้นมากๆครับผม ผมได้งานทำ ผมก็มีเงินเก็บ และก็ใช้จ่ายในครอบครัว ทุกเดือนกับผมก็ดีใจเป็นอย่างมากครับผม ด้านสังคมกับผมได้เข้าสังคม ดีเป็นอย่างมากครับผม ถ้าคนในชุมชนมีกิจกรรม หรือ มีงานศพงานบวช กับผมก็ได้ไปช่วยยกเต็นท์เขา และก็ช่วยงานจนเสร็จพิธีครับผม เช่นถ้าหมู่บ้านมีการทำบุญในหมู่บ้านกับผมก็จะไปช่วยยกเต็นท์และก็ช่วย คนในชุมชนจนเสร็จพิธีครับผม การออมเงิน กับผมก็จะเก็บเงินส่วนหนึ่งเข้าในบัญชีเดือนละ 3,000 และผมก็ ให้พ่อให้แม่เดือนละ1,000กับผมก็จะทำอย่างนี้เป็นประจำครับผม ด้านสุขภาพกับผมก็ สุขภาพดีมากๆครับผม ได้ทำงานแล้วก็ออกกำลังกาย ทุกๆวัน อย่างเช่นยกน้ำหนัก ปั่นจักรยานทุกๆวันกับผมก็มีสุขภาพดีขึ้นครับผม คุณค่าที่ได้รับการจ้างงานได้ทำงานกับผมก็ รู้สึกว่ามีความ ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มีงานทำ รู้สึกว่าตัวเอง มีเงินเก็บมีเงินใช้ในครอบครัวในแต่ละเดือน ก็มีเงินใช้จ่าย กับผม ดีใจและภูมิใจเป็นอย่างมากครับผม สุดท้ายนี้ กับผมก็ ขออวยพรให้บริษัททวีพรเทคโนโลยีจำกัด ร่ำรวยร่ำรวย มีกำไรหมื่นหมื่นล้าน อย่างยั่งยืนตลอดไปครับผม ขอบคุณครับ